สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับจอยค่ะ วันนี้จอยได้เมนูเปรี้ยวๆ มานำเสนอค่ะทุกคนค่ะ เป็นเมนูที่จอยไม่เคยทานเลย นี่คือบักค้อค่ะทุกคนค่ะ ผลไม้ป่าหรือเปล่า เป็นผลไม้ป่านะคะทุกคน ที่แบบหากินยากหน่อยนะคะ วันนี้จอยได้มาค่ะ สดๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวขนาดไหนเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยกินเลย เดี๋ยวเราจะมากินกันวันนี้เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จอยปอกเปลือกแกะลูกออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืองส้มๆ น่ากินมาก แล้วก็มีพริกเกลือด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจอยจะขอแกะลูกให้ดูก่อน ไม่ได้เอามีดมาด้วย โอ้ย ลืมค่ะ เดี๋ยวใช้มือแล้วกัน ทุกคน มันคงจะเปรี้ยวไหม มันจะเปรี้ยวไหมเนี่ย เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เดี๋ยวกินแบบนี้ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะจิ้มกับพริกเกลือ มาค่ะ ทุกคน นี่เม็ด นี่คือเม็ดของเขา เนื้อไม่ค่อยเยอะหรอก แต่อร่อยอยู่นะ อร่อยนะ แกะอีกสักลูกค่ะ จิ้มพริกเกลือ มาค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ทุกคน แลดูจะกินยากใช่ไหม เพราะว่าเนื้อมันไม่ค่อยเยอะ แล้วมันเม็ดใหญ่ด้วยนะทุกคน แล้วเราก็ไม่สามารถกินเม็ดมันไปได้ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า เพราะว่าจอยก็ไม่เคยกินเนาะ แต่ว่าไม่กลืนดีกว่า เพราะเม็ดมันก็ใหญ่พอสมควรนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าอร่อย เดี๋ยวเราจะทำการราดน้ำจิ้ม น้ำพริกเกลือนะ แต่ตอนนี้ขอแกะกินแบบฟินๆ แบบนี้ก่อน แบบนี้ ผลไม้ป่า ครั้งแรกกับการกิน เพราะว่าที่บ้านจอยไม่มี อยู่สุรินทร์นะคะทุกคน และที่บ้านเกิดจอยไม่เคยได้กินเลย อันนี้คือครั้งแรกกับการกินบักค้อ อร่อยมาก อร่อย ติดใจเลยค่ะ เกิดมา 30 กว่าปี ถึงจะได้กินมะค้อ บักค้อ เห็นแต่เขากินกันเนาะ ไอเราก็ไม่เคยกิน เห็นแต่เขากิน โอ๊ย คงจะอร่อย ก็เลยแบบสั่งมากินดีกว่าค่ะ โลละ 100 บาท อร่อย อร่อย เลิศ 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 มีความหวาน เปรี้ยว กินกับพริกเกลือนี่โคตรอร่อยเลยค่ะทุกคนค่ะ